รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้นะคะเป็นรายการสำหรับครอบครัวจริงๆค่ะ
พี่เปิ้ลเชื่อว่าเด็กทุกคนนะครับมีความเก่งที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าพ่อแม่เนี่ยจะหาเจอหรือไม่
เราพยายามที่จะสร้างสรรค์รายการที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างกิจกรรมในครอบครัวค่ะ
สู้ๆนะคะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ kidzaaa รายการที่จะเฟ้นหาซุปตาฟันน้ำนมไปพบกับพี่เลี้ยงทั้งสามคนของเราเลยนะครับคุณเปิ้ลนาคอนคุณหน่อยบุษกรและคุณอ้นศรีพันธ์ และพี่เลี้ยงตัวจิ๋วของเรานะครับทั้งสี่คนน้องเฮเดนน้องโจชัวน้องออกัสและน้องออก้า โอ้โห และคุณครูประจำโรงเรียน kidzaaa ของเราครับครูฟ้าใสและครูรถ และคนสำคัญที่สุดของเราครับครูใหญ่ประจำโรงเรียน kidzaaa ครูต้า เอาละครับก่อนที่พบความซ่าและความน่ารักของเราผู้เข้าแข่งขัน kidzaaa ของเราในวันนี้เรามีพี่เลี้ยงรับเชิญพิเศษนะครับครอบครัวฉัตรบริรักษ์คุณบอยปกรณ์คุณหน่องคุณแม่และน้องวันใหม่
ไปไป
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ นี่น้องวันใหม่อายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้ครับ
สามขวบครึ่งครับผม
สามขวบครึ่ง
ครับผม
อยู่ในเกณฑ์พอดีเลยงั้นถามเลยครับรู้สึกยังไงกับรายการของเราที่เราเปิดโอกาสนะครับให้เด็กระหว่างสองขวบถึงเจ็ดขวบมาแสดงความสามารถบนเวทีนี้ครับ
ถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กไทยมีความสามารถเยอะมากนะครับตรงนี้ก็เหมือน kidzaaa ก็เป็นอีกรายการที่เหมือนมีเวทีให้เด็กเนี่ยได้มาแสดงความสามารถที่แบบว่าอยากโชว์ให้คนอื่นได้ดูด้วย
คุณหน่องครับ
ครับผม
อยากให้คุณหน่องให้กำลังใจนิดนึงครับกับผู้เข้าแข่งขันที่จะมาแข่งตลอดซีซั่นนี้ของเรา
ก็สำหรับน้องๆนะครับที่ที่มารายการนี้ก็อยากจะให้โชว์ความสามารถที่มีอยู่เนี่ยให้เต็มที่ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายกันเลยครับผม
คุณแม่ครับ
ค่ะ
น้องวันใหม่นี่เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์อายุพอดีเลย
ค่ะ
จริงๆแล้วน้องวันใหม่ คิดอยากจะมาลงแข่งกับเราบ้างไหมครับ
อ๋อคิดมากเลย
คิดมาก ถึงกับคิดมากหรือคิดที่จะมาลงมากๆ
วันวันใหม่
คิดหนักเลย
พลังเยอะ
พลังเยอะเหรอครับ
วันใหม่ชอบมีกิจกรรม
สู้พี่เลี้ยงเด็กของเราทั้งสี่คนได้ไหมครับ
อาจจะไม่ไหวนะครับ
อ๋อเหรอฮะ อย่างนี้วันใหม่เหมือนดูโลแบตไปเลยนะครับผม แต่ดีนะครับ อ่ะโอเค ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอเชิญประจำที่เลยครับผม
kidzaaa The Audition เวทีค้นหาซุปตาฟันน้ำนมโดย ครูซ่า ครูใหญ่ของโรงเรียน kidzaaa และครูสอนร้องเพลงชื่อดัง ครูฟ้าใส ครูสอนเต้น ครูรอสในรอบ The Audition นี้เด็กๆมีเวลา สอง นาที เพื่อแสดงต่อหน้าครูซ่าและคณะครู พร้อมด้วยทีมพี่เลี้ยงที่จะคอยช่วยให้กำลังใจเด็กๆ ทุกคนบนเวที หากการแสดงไหนโดนใจครูซ่าจะเดินลงมารับตัวขึ้นไปสวมมงกุฎเพื่อผ่านไปสู่รอบต่อไป และสุดท้ายเราจะค้นหาซุปตาฟันน้ำนมเพียง สิบสอง คนเท่านั้น
อย่าลืมนะครับ เด็กๆทุกคนน่ารักและมีความสามารถ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะฉายแววการเป็นซุปตาที่จะมอบความสุขให้กับคนดูได้ คุณผู้ชมพร้อมที่จะมาร่วมกันค้นหาซุปตาตัวน้อยไปกับเราหรือยังเพราะน้องๆเขาน่าจะพร้อมแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับ ตรงนี้เราจะมาดูบรรยากาศของบรรดาว่าที่ kidzaaa ก่อนที่จะเข้าไปโชว์กันในสตูดิโอไปดูกันว่าน้องๆเขามีความพร้อมกันขนาดไหนครับ
ชื่อน้องมิวสิกค่ะ แล้ววันนี้หนูจะมาถ่ายกล้องให้ดูค่ะ อายุสี่ขวบ วันนี้นะคะ มีใช้คำมาสัน
กล้องอยู่นี่ค่ะ อ้าวมองผิดกล้องซะแล้วครับน้องมิวสิก
หนูต้องมาตรงนี้
<laughs> มีเถียงด้วยนะครับ และเมื่อใกล้ถึงเวลาแสดงแล้ว เราไปดูความพร้อมของน้องมิวสิกดีกว่าครับ
พร้อมสุดๆเลยค่ะ
พร้อมสุดๆ เหมือนเพิ่งออกจากเตาเลยครับ พาไปเสิร์ฟในสตูเลยครับ
ขอเสียงปรบมือกับน้องมิวสิก ว้าว
โอ้ยตอนนี้เด็กชายนึกว่าเด็กชาย
นึกว่าเด็กชาย
อายุเท่าไหร่คะ
สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบแล้วคะม้าเต๋อใช่ลูก
เดี๋ยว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 นี่คนหรือไก่แจ้ฮะ จะเน้นนึกว่าไก่แจ้ตัวเล็กๆมีผู้ออกมา
ไม่ต้องไปว่าลูกคนอื่นเลยค่ะ ลูกคุณน่ากลัวไปอีกค่ะ
ถ้าเกิดว่าเปิดผมออกมานี่เหมือนเหมือนพี่เปิ้ลมาครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่าเหมือนหรือเปล่า นี่ ยังมีผม ทีนี้ดูผู้ใหญ่เปิดผมบ้างครับผม
เปิดเลย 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 เปิดเลย
ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียว
ไม่เคยให้ใครดูนะ
ไม่เคยให้ใครดู
เปิดเลยครับ
ก่อนที่จะเข้าตัวมากไปกว่านี้ น้องมิวสิกครับวันนี้จะมาโชว์อะไรคะ
โชว์การร้องเพลงค่ะ
การร้องเพลง ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือกับน้องมิวสิก
โอ้ยโอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลอกหลอกนั่นมันเหรอ แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำไม่รู้ว่าเธอมาโดนหัวใจ จากวันนั้นก็ว่าเธอน่ารักแค่ไหน ใจมาป้าก็มาไม่ดีไม่งาม กัดเลยแกฟ้องถ้าไปงาเพราะว่าไปมาดูใช่ไหม พอเธอมาเข้ามาเธอก็ทาแล้วเออเจ็บปะนะวางอีนีโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบะแบะมาว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เธอมันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลองถ้าเปียกฝากไว้ตัวเอากลับมาถ้าจะเก็บรักษา ยอมใจบนเธอแล้ววันนี้แค่แล เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
และไอ้ท่าไอ้ท่าเนี่ยใครเป็นคนสอนคะ
เออ
แม่หนูสอนค่ะ
คุณแม่เหรอโอ้โห
งั้นหนูหนูหนูดึงอีกสักสองสามทีได้ไหมลูกอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่นี่ต้องดูนี่
เออ
ทำโชว์หนึ่งสองสาม ไปเล่นที่บ้านไปเห็นความน่ารักขนาดนี้ไม่ได้มีเท่านี้นะครับผม
ยังไงฮะ
สอนโยคะได้ด้วย
สอนพี่หน่อยสิ
เชิญครับ
สอนโยคะหน่อยอ่ะโยคะทำไง
คุณบอยครับโยคะเป็นไหมครับ
อ่ะนี่เราก็ใส่ชุดโยคะ
เออมาเร็ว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 
ออก้ามาโยคะมา
เอาทำตามเลยนี่นี่เขายืดเส้นแล้ว
ท่าเดิมโอเค
นี่ยืดแขนออกยืดแขนออกกางแขนกางแขนบิดบิดแต่เท้าชี้ที่เดิมโอ้โห
สุดยอดนี่ตัวเขาอ่อน
นี่ตัวอ่อนมาก
เออแล้วอะไรอีกลูก
ทั้งไง
นี่นี่ท่านี้ ท่านี้โอ้โห ไหนดูซิ
ไม่มียืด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 แขนยืดแขนโอ้
แรงแรงแรง
นี่
ยืดยืดยืด
โอเค มาผมเชื่อว่าถึงการตัดสินเลยดีกว่าไหมครับ
แม่ความสามารถเยอะอีกกับน้องมิวสิกครับ ทั้งโชว์ร้องเล่นเต้นเด้ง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 รวมไปถึงการเล่นโยคะ ดูว่าจะฉายแววซุปตาเข้าตาครูซ่าหรือไม่
ว่าครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องมิวสิกครับผม เลือก
ลงมาครูซ่า
เย้น้องมิวสิกว่าที่ซุปตาคนต่อไป
โอ้โห คนนี้แบบเห็นแล้วมีความสุขเลยครับ แล้วก็เต้นเก่งมากเลย เข้าจังหวะได้ดีมาก โดยเฉพาะท่า เออเออเออโอ้โห คนนี้สุดยอดครับ
ไปพบกับ kidzaaa แสนน่ารักคนต่อไปเลยนะครับ น้องเจด้า
แม่แม้น้องเจด้าจะน่ารักจนพี่เลี้ยงชม ก็ไม่ได้แปลว่าจะเข้ารอบได้ง่ายๆนะครับ
ชื่อเจด้าค่ะ
กี่ขวบคะ
เอาลืมอายุซะงั้นครับ
นับว่าอย่างนี้อายุเท่าไหร่ครับ คุณแม่
สามขวบ
คุณแม่และนั่นคือ
คุณน้า
วันนี้มาโชว์อะไรคะคนเก่ง
เต้น
มาโชว์
เอาลืมทั้งอายุทั้งชื่อการแสดงเลยครับ
เสียงปรบมือกับน้องเจด้า
เฮ้ยสามขวบแล้ว Let it go ได้แล้วเนี่ย
จะได้เดินเดินแบบโชว์พี่ๆเขาสัก
เดินแบบโชว์ได้ด้วยเหรอครับเอาไหนไหนไหนขอดูหน่อยไหนเดินแบบ
สามพอ
นี่
หนึ่งสองสามพอ
เอาใหม่ไปทางนู้นอันเริ่มจากตรงนี้เริ่มจากนี้
หนึ่งสองสามพอ
นี่
โอ้ยแต่ละนี่หนึ่งสองด้วยนะหนึ่งสองอ่ะ
สรุปแล้วนะครับครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องเจด้าครับ
บอกเลยครับครูซ่าผมประทับใจเจด้าตรงหนึ่งช่องฉามโพดนี่แหละครับ โอ้ครูซ่า ผมบอกแล้วว่าที่ซุปตาไม่ได้ง่ายๆเหมือนกินขนมนะครับเด็กที่ผ่านเข้ารอบต้องฉายแววสุดๆไปเลยและน้องคนต่อไปก็มาโชว์ศิลปะที่เราภาคภูมิใจกับความเป็นไทยจัดเต็มกันไปเลยครับ
นาโนค่ะ
น้องนาโนมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากจังหวัดชัยนาทค่ะ
ชัยนาท
ชัยนาททำไมอ๋อชัยนาทเป็นเจ้า
คนเหนือ
คุณแม่เป็นคนลำปางค่ะ
อ๋อ
แต่ปกติอะเด็กน้อยผู้หญิงอะจะรำสวยสีนงสีนวลเลยว่าไปทำไมกลองสะบัดชัยเลยล่ะคะ
เออนั่นน่ะทำไมคะ
เพราะว่าพ่อสอนตีกลองสะบัดชัยโชว์ค่ะ
อ๋อคุณพ่อสอนแสดงว่าคุณพ่อตีอยู่แล้ว
เป็นอยู่แล้ว
เป็นโชว์มรดกที่ตกทอดมาจากคุณพ่อครับ
ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย สุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ หนูรักหนูสามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย
เมื่อกี้ตีกลองสะบัดชัยคุณพ่อเป็นคนสอนใช่ไหมคะอยากลองฟังคุณพ่อตีไหมครับ โอ้โหเชิญคุณพ่อมาตีหน่อยครับผม
โอ้อยาก ถามคุณพ่อคุณแม่ดีกว่าเมื่อกี้ที่น้องทำเนี่ยถือว่าให้คะแนนเท่าไหร่คะ
ก็ เท่าที่ฝึกซ้อมให้นะครับประมาณ สองสาม วันก็คิดว่าให้เขาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีงั้นเราตัดสินกันเลยดีกว่าครูซ่าเลือกหรือไม่เลือก
โชว์แถมของทางรายการใช้งานคุณพ่อด้วยล่ะครับ ของสะบัดชัยจะชนะใจครูซ่าหรือเปล่า โอ้ครูซ่า
ไม่เลือกนะครับ
ชื่อน้องบายครับวันนี้จะมาแสดงเต้นผมฟอบัมบายรังแรกครับ
เขามีแต่ไบฟอร์มัมมีด้วยเหรอครับปั่นฟอร์มัม
สามขวบ
สามขวบ
สามขวบมีพี่กี่คนลูก
ไม่มี
มีพ่อไหมครับ
มี
มีแม่ไหมครับ
มี
มียายไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ยายไปไหนอะยายไปไหน
ยายอยู่บ้านค่ะ
อ๋อ
ทำไมเราถึงชอบเต้นครับน้องไบร์ทครับ
แม่ก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้
เอ้า
แต่ไบร์ทชอบเต้นโอเคป่ะ
เขามีความเป็นตัวตัวเอง
โชว์เต้นของน้องไบรท์ขอให้จับตาดูพี่ชายข้างๆสนามให้ดีนะครับคุณผู้ชม แม่เป็นเอามากกว่าน้องชายครับ
ครูซ่าเลือกหรือไม่เลือกน้องไบร์ทครับ
งานนี้ผมว่าเลือกพี่ชายน้องไบร์ทไปเลยดีกว่า
น้องไบร์ท
โอ้ครูซ่า
ไม่เป็นไร
กระรอกกระแตตัวตุ่นวิ่งชุนระมุนกระแตะกระเตาะกระโดดกระดุงกระดุงหัวเราะตีพุงในป่าละเมาะ ฉับพลันเสียงตูมดังก้องทุกตัวจ้องมองหลัง ป้าละเมาะ
น้องออมมีความสามารถและนิทานประหลาดได้ไพเราะเออ ได้พยางค์เดียวพอไปได้บรรทัดเดียวค่ะ
ได้ละ
พี่เองก็นั่งฟังอยู่แต่แล้วจู่ๆรู้สึกตัวเองก็อ๋อ
คุณคะคุณคะคุณลุงบอกเลยนะลุง ไม่เจาะ
แม่แถกันสีข้างถลอกเลยครับ
เอามาเรามาตัดสินกันเลยดีกว่าครูซ่าครับครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องออมครับ
แรกๆเหมือนก่อนหลังๆฟังเหมือนลูกบิดนะครับสำหรับพี่เลี้ยง เลือกหรือไม่เลือกกับนิทานกลอนโดนใจจากน้องออม พ่อครูซ่า
ถึงว่าเขาจะผ่านหรือไม่ผ่านยังไงแต่ว่าที่สำคัญคือคุณแม่ให้คะแนนเขาผ่านอยู่แล้วแล้วคือผ่านใจคุณแม่ตลอดนะคะ
เป็นคุณแม่ที่น่ารักและผ่านใจรายการ kidzaaa ไปเลยครับ
ขอเสียงปรบมือกับน้องกาฟิล โอ้ โห สุดยอดสวัสดีครับผมไหนมากอดที
โอ้ยน่ารักมากเลย
ขอบคุณอายุเท่าไหร่ครับผม
สองขวบ
สองขวบ
ครับลูก
วันนี้มาโชว์อะไรครับผม
โชว์เดินเล่นโชว์เดินเล่น
ชูมือขึ้น
โอเค
ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้น แล้ววันนี้จะมาเต้นหรือมาร้องเพลงหรือมาทำอะไรครับ
ร้องเพลง
ร้องเพลงเป็นอารมณ์ศิลปิน
เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
อารมณ์ติ๊ก
อ๋อติ๊ก
ครับผม
กาฟิลลูก
อยู่ๆน้องกาฟิลก็เกิดกลัวสิ่งของบางอย่างบนเวทีแล้วมันคืออะไรกันแน่
ชอบแบบนั้นไหม
ชอบ
ชอบ